เปลี่ยนเป็นไว้ให้หน่อยได้ไหม บังมา ไว้เข้าไหลต่อไหลสิบจัดมินมาไหม จัดมินมาเต็มกระดานอีกแล้วจ้า สวยจ้ะ ฉ่ำๆเลย สี่หมื่นสี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเหมียวหง่าวอีกแล้วนะคะ วันนี้มากันในเกมคาเนตฟอร์จูนของค่ายสล็อตพีจีนะจ๊ะ วันนี้จัดทุนโหดๆเลย เปิดโหมดโหดเลยทุน ห้าพัน ทุกคน เริ่มมาก็เบ็ดร้อยไปเลยจ้ะ เอาเอา เริ่มมาก็จะเข้า free spin เลยเลย เอาเลยเลย เรียบร้อยจ้ะ free spin มาแล้วจ้ะ ไป ไปต่อจ้ะ อ้าว อ้าว เข้าเลยเหรอ เฮ้ย มาเซ็ต เออ จัดบินเข้าไหมแถวสาม เรียบร้อย จัดมินเต็มกระดานจ้ะ ไหลต่อ วายเข้า ไหลอีกไหม เออ ไหลบ้างมาแถวแรก สวยนะ ช็อตเนี้ยเธอ เอาเอาเท่าไหร่ โอ้โห สามหมื่นไปเลยจ้ะ ช็อตเดียว แตกทีเดียวสามหมื่น ไป อือหือ ปรับ bet ดีไหม ปรับ bet ดีไหม ถ้า bet ร้อยจะปังขนาดนี้ bet อื่นจะปังขนาดไหนอะ เออ ไปจ้ะ เออ ไหลต่อ เจมา โอ้โห เจไม่มา สองพันแปดสิบ ขออนุญาตปรับ bet นิดนึง จะไปสุดก็ไม่กล้า สองร้อยพอ ไป ไปกันที่ bet สองร้อยดีกว่าเรา เมื่อกี้ bet ร้อยมา bet สองร้อย ไปจ้ะ เอ้ย เอ อื้อหือ เอมา เปลี่ยนเป็นไว้ให้หน่อยได้ไหม บังมา ไว้เข้า ไหลต่อ ไหลสิ จัดมินมาไหม จัดมินมาเต็มกระดานอีกแล้วจ้า สวยจ้ะ ฉ่ำๆเลย สี่หมื่นสี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห เดี๋ยวหมดออโต้นี้เดี๋ยวเราพอเลยเพื่อนๆ พอเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวจะ ซิปหายแล้วนะ ยังไงก็ฝากช่องน้องเหมียวเหงาด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามนะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ เข้าไหม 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 เข้าหรือเปล่า ดูสิ เอ้า พอจะไปเข้า free spin นะจ๊ะทุกคน โอเค หมด free spin นี้เราไปจริงๆแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย อุตส่าห์เข้าฟรีตั้งแปดที โอ้โห เข้าทั้งทีเกลือจัดเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้เราพอกันแค่นี้จ้ะ ทุน ห้าพัน น้องบวกมาทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน แล้วเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า